วิธีการพาดหัวให้มีตัวอักษรแบบนี้นะคะ มือใหม่ทุกคนรู้แล้วใช่ไหม แต่ยังมีอีกหลายคนที่ส่งมาถามเปิ้ลว่าทำยังไง เปิ้ลจะบอกนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ไปดูกันนะคะ
ไปที่การสร้างคลิป Reels นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เลือกคลิปที่เราต้องการที่จะสร้างขึ้นมา เห็นคำว่าข้อความด้านข้างไหมคะ คลิกเข้าไปตรงข้อความนะคะ กดขึ้นมาเลยค่ะ เขาก็จะขึ้นให้เราเริ่มพิมพ์ข้อความที่เราต้องการอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ เป็นการพาดหัวที่ดึงดูดคนว่าเรากำลังทำเรื่องอะไรอยู่นะคะ อย่างเปิ้ลพิมพ์ไปว่าวิธีการพาดหัวข้อในคลิป Reels อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะใส่อีโมจิเล็กๆน่ารักน่ารักลงไป พอเรากดเรียบร้อยใช่ไหมคะ จะเป็นแบบนี้เราใช้นิ้วเราลากเลยค่ะ กดค้างแล้วก็ลากไปวางตรงตำแหน่งที่โล่งๆไม่บังหน้าตัวเองทำให้คนอื่นเขาเห็นได้ชัด รู้เรื่องราวของเรานะคะ แล้วถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีหรือว่าไม่ให้มีตัวทึบ ก็มากดตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงลูกศรนะคะ ตัวทึบก็จะหายไปก็จะมีแค่ข้อความ แต่มันก็จะดูไม่เด่นเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราอยากใส่ตัวทึบแล้วก็สีตัวอักษร หรือว่าเปลี่ยนสีของตัวทึบก็เปลี่ยนได้นะคะ เราไปกดที่ตัวสีแล้วเราก็มาเลื่อน เลือกสีที่จะทำให้ข้อความของเราเด่น แต่ว่าให้ตัวอักษรเด่นนะคะ มันจะได้อ่านแล้วเข้าใจง่ายๆเนาะ เหมือนตัวนี้ก็เด่นนะสีดำแต่เขาไม่ค่อยนิยมใช้กันเท่าไหร่ก็แล้วแต่ชอบพูดถึงนะ แต่เปิ้ลชอบสีชมพูอ่ะเปิ้ลใส่สีชมพูไปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เรียบร้อยในการพาดหัว แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าการพาดหัวเนี้ยยาวจนคลิปเราจบบางทีอาจจะไปบังเนื้อหาบางช่วงบางตอน เราอยากจะให้การพาดหัวอยู่แค่ด้านหน้า ให้เราไปกดตรงที่ปุ่มแก้ไขด้านล่างนะคะ พอเรากดปุ่มแก้ไขขึ้นมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เลื่อนไปหลังสุดเนาะ มากดตรงแถบสีน้ำเงินตรงตัวอักษรของเราอะค่ะ เห็นไหมคะ กดแถบสีน้ำเงินจะเป็นสีเหลืองในกรอบด้านล่างเลยใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะเลื่อนขอบสีน้ำเงินให้เข้ามาอยู่เฉพาะด้านหน้าได้นะคะ แล้วก็ลองดูค่ะ หลังจากที่เราเลื่อนเสร็จ หัวข้อจะอยู่แค่เฉพาะด้านหน้านะคะ แล้วพอหมดตัวสีเหลืองตัวอักษรข้างบนก็จะหายไป เห็นไหมคะ พอเรากดปุ่มเรียบร้อย มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าข้อความด้านหลังไม่มี แล้วพอเขาขึ้นรีรันขึ้นมาใหม่ในคลิปเราเริ่มต้น ก็จะมีหัวข้อในคลิป Reels ของเรา เห็นไหมคะ ปุ๊บ เขาก็จะขึ้นมาแล้วก็หายไป แล้วกดถัดไปก็ใส่คำอธิบายในคลิป Reel แคปชั่นต่างๆให้เรียบร้อย แล้วเราก็กดแชร์คลิปไปเลยค่ะ กรณีที่คนจะเข้ามาดูคลิป Reel ของเรา แล้วเขาเข้าไปหมวดหมู่คลิป Reel ของเรา เขาจะขึ้นมาหน้าจอคลิป Reel ของเราทั้งหมด มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีพาดหัว แล้วเขาก็จะได้อ่านหัวข้อง่ายๆเลยนะคะว่าคลิปนี้หัวข้อนี้ คลิปนี้หัวข้อนี้ เขาก็จะดูง่ายขึ้น แต่ถ้าเราไม่ใส่หัวข้อเห็นไหมคะ ของเปิ้ลบางอันไม่มีหัวข้อ คนเขาก็จะไม่รู้ว่าเปิ้ลกำลังทำคลิปอะไรอยู่ แต่ถ้าเราพาดหัวข้อแบบนี้ก็จะง่ายขึ้น คนก็จะมาดูคลิปเรามากขึ้น ลองทำกันดูนะคะทุกคนสู้ๆค่ะ